ให้นักเรียนฝึกเขียนคำอ่านสระ ตัวอย่างเช่น สระโอ อ่านว่าโอ ให้นักเรียนเขียนคำว่าโอ ลงไป สระอ อ่านว่าอ สระอ อ่านว่าอ สระเออ อ่านว่าเออ สระเออ อ่านว่าเออ สระเอือ อ่านว่าเอือ เมื่อนักเรียนทำเสร็จ ให้ผู้ปกครองเฉลยให้นักเรียนดูนะคะ สระอ อ่านว่าอ สระอ อ่านว่าอ สระเออ อ่านว่าเออ สระเออ อ่านว่าเออ สระเอือ อ่านว่าเอือ